กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่านวุฒิสมาชิกที่เคารพ ดิฉันนางนภสรทุ่งสุขใสที่ปรึกษาวิชาการแรงงานกระทรวงแรงงาน ขอชี้แจงในส่วนของกระทรวงแรงงาน ซึ่งรับผิดชอบด้านการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เป็นห้าส่วนดังนี้คือ ในส่วนที่หนึ่งจะนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมอย่างไร ส่วนที่สองปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ส่วนที่สามแนวคิดในด้านการป้องกันในการที่จะยกระดับการถูกประเมินโดย ทิปรีพอร์ต ส่วนที่สี่แนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรมและสอดคล้องกับเป้าหมายของแผนแม่บทประเด็นความมั่นคง และสุดท้ายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและแรงงานบังคับ ในส่วนที่หนึ่งเรื่องของผลการดำเนินงานที่มีผลสัมฤทธิ์ในเป็นรูปธรรม ขอนำเสนอเป็นห้าประการดังนี้นะคะ ประการที่หนึ่งเรื่องของการพัฒนากฎหมาย ในรอบปีที่ผ่านมาได้มีการพัฒนากฎหมายที่เกี่ยวข้องไปรวมทั้งสิ้น สี่ฉบับ คือ หนึ่ง การแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเป็นการแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับพิธีสารว่าด้วยการต่อต้านการลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐานโดยทางบกทางทะเลทางอากาศ ซึ่งเป็นพิธีสารส่วนเสริมของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยต่อการต่อต้านการอาชญากรรม สอง การออกกฎหมายลำดับรองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานในงานประมง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด ฉบับ และ สาม การเสนอร่างพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศเป็นฉบับใหม่เพื่อปรับปรุงกฎหมายฉบับเดิมคือพระพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งกฎหมายฉบับใหม่นี้มีส่วนหนึ่งที่ให้แรงงานต่างด้าวมีสิทธิ์เข้ามามีส่วนในการบริหารสหภาพแรงงานได้ ขณะนี้ร่างพระราชบัญญัตินี้อยู่ในชั้นของคณะกรรมการกฤษฎีกา และกฎหมายฉบับที่สี่ก็คือการออกกฎกระทรวงกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลการดำเนินงานประการที่สองคือการป้องกันการค้ามนุษย์ในแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทย มีการดำเนินงานที่สำคัญก็คือ ข้อที่หนึ่ง เรื่องของ การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ ที่เข้ามาทำงานแต่ไม่สามารถดำเนินการให้ครบถ้วนตามกระบวนการของการมีได้อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อทำงานต่อไปอันเนื่องจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา ก็มีการผ่อนผันให้แรงงานเหล่านี้ได้อยู่ในราชอาณาจักรต่อไปเป็นการชั่วคราว ข้อที่สองคือการกำหนดให้นายจ้างทำสัญญาจ้างแรงงานต่างด้าวทั้งสามสัญชาติเป็นสามภาษาคือภาษาของแรงงานต่างด้าว ภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้ในฉบับเดียวกันและใช้เป็นหลักฐานในการยื่นคำขออนุญาตซึ่งก็จะทำให้แรงงานต่างด้าวทุกคนที่ได้รับสัญญาจ้างสามภาษานั้น ได้ทราบถึงสิทธิแรงงานและค่าจ้างที่จะต้องได้รับตามกฎหมาย สาม คือกำหนดให้นายจ้างจ่ายเงินค่าธรรมเนียมการจัดหางานให้กับแรงงานต่างด้าวและห้ามนายจ้างเรียกรับเงินเกี่ยวกับการนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานจากคนต่างด้าวยกเว้นเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ในความรับผิดชอบของคนต่างด้าวนั้นเอง สี่ เอ่อ เพิ่มโอกาสในการเปลี่ยนนายจ้างให้กับแรงงานต่างด้าวในสองกรณีก็คือกรณีที่หนึ่งเป็นความผิดของนายจ้างสามารถเปลี่ยนนายจ้างได้ทันทีนะคะกับกรณีที่สองคือเป็นกรณีที่ไม่ใช่ความผิดของนายจ้างแต่นายจ้างรายใหม่และนายจ้างรายเดิมสามารถตกลงกันได้เรื่องค่าใช้จ่ายส่วนต่างในการจัดหางาน ระหว่างนายจ้างรายใหม่กับรายเดิมก็ให้นายจ้างรายใหม่นั้นได้จ่ายค่าใช้จ่ายส่วนต่างนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนนายจ้างได้ ห้า การเพิ่มประสิทธิภาพการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาตามระบบ เอ็ม โอ ยู เราก็มีการลดขั้นตอนและกระบวนการการดำเนินงานของฝ่ายไทย จากเดิม ยี่สิบห้า วันให้เหลือ สิบห้า วันซึ่งก็จะทำให้แรงงานต่างด้าวนั้นเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายและลดปัจจัยเสี่ยงในการถูกละเมิดสิทธิและการตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้มากยิ่งขึ้น หก มีการตรวจสอบบริษัทผู้รับอนุญาตนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานตรวจสอบนายจ้างตรวจสอบแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยซึ่งก็พบว่า มีความผิด จากจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบสถานประกอบการเนี่ย มีความผิดเพียง หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด รายแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นข้อหาเรื่องการจ้างแรงงานต่างด้าวโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานและพบแรงงานต่างด้าวที่กระทำความผิด โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย การให้ความช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวร่วมกับภาคีเครือข่ายคือศูนย์ร่วมบริการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าว สิบ แห่งใน สิบ จังหวัด การจ่ายสิทธิประโยชน์แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบประกันสังคม สี่แสนห้าหมื่นหกพัน รายเศษและการตรวจแรงงานกลุ่มเสี่ยงตามชายแดนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ในประการที่สามคือการบริหารจัดการแรงงานประมง มีการแก้ไขปัญหาแรงงานประมงในภาค ในภาคประมงโดยการต่ออนุ ต่ออายุหนังสือคนประจำเรือหรือที่เรียกว่าซีบุ๊กเล่มเหลืองนะคะ ออกไปอีกหนึ่งปี ให้แรงงานเหล่านี้ได้ดำเนินการตรวจสุขภาพและทำประกันสุขภาพ ให้มีอายุคุ้มครองอย่างน้อยหนึ่งปี ให้แต่งงานต่างด้าวที่มีหนังสือคนประจำเรือหรือซีบุ๊กเล่มเหลืองได้รับและได้รับการตรวจลงตราเรียบร้อยแล้ว ให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการของการทำงานโดยชอบด้วยกฎหมาย สอง ปรับปรุงข้อมูลและจัดทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับแรงงานต่างด้าวให้เป็นฐานข้อมูลที่มีความถูกต้องสมบูรณ์ สาม มีการตรวจคุ้มครองสิทธิ์แก่แรงงานประมงในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเล สาม เอ่อ ลำดับถัดไปคือการส่งเสริมให้นายจ้างและแรงงานประมงมีความรู้ความเข้าใจและการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายและไม่ตกเป็นเหยื่อกับการค้ามนุษย์ มีการตรวจสอบเรือประมงที่แจ้งเข้าแจ้งออกณ ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกหรือศูนย์ไปโป้ มีการบริหารจัดการแรงงานประมงโดยศูนย์ประสานแรงงานประมงก็คือการอนุญาตทำงานให้กับแรงงานในกิจการประมงไป สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คนเศษ ประการที่สี่ในเรื่องของผลการดำเนินงานที่ผ่านมาก็คือการเพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย มีการตรวจแรงงานในระบบ ตรวจแรงงานกลุ่มเสี่ยง ตรวจสถานประกอบการแปรรูปสัตว์น้ำ ตรวจเรือประมง ทั้งตรวจณศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้า ออกของเรือก็คือศูนย์ไปโป้ รวมทั้งมีการตรวจกลางทะเลร่วมกับศรชล มีการตรวจสถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน มีการเพิ่มศักยภาพการตรวจแรงงานทั้งในเรื่องของการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานให้สอดคล้องกับจำนวนแรงงานที่ต้องได้รับการคุ้มครอง และการอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการตรวจคุ้มครอง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับ มีการปรับปรุงกระบวนการทำงานของพนักงานตรวจแรงงาน กรณีที่ลูกจ้างยื่นคำร้องเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ก็ให้พิจารณาว่าเข้าข่ายเป็นแรงงานบังคับหรือไม่ หากเข้าข่ายให้ดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์เป็นอันดับแรก และสุดท้ายในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถก็คือการ ให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่ถูกหลอกและร้องเรียนผ่านยังศูนย์ป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีร้องเรียนมาทั้งสิ้น สี่สิบเก้า รายเข้าข่ายเป็นคดีค้ามนุษย์ สิบ คดี สำหรับเรื่องของการแนวคิดในการยกระดับ ให้ เรารอดพ้นจาก Tip Report ในเรื่องของ Tier สอง Watch List เนี่ยนะคะ กระทรวงแรงงานเองก็ได้วาง Flagship Project เอาไว้ สี่ โครงการก็คือการปรับปรุงโครงสร้างการจัดทำระบบร้องทุกข์ร้องเรียนการเพิ่มศักยภาพเจ้าหน้าที่และการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ ในปีงบประมาณ หกสิบห้า กระทรวงแรงงานได้วางแนวทางที่จะดำเนินการเอาไว้เป็น สาม ส่วน ทั้งส่วนที่ใช้งบประมาณของปกติ ส่วนที่เป็นความร่วมมือกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และส่วนที่เป็น Flagship Project ทั้งสามส่วนนี้ก็จะสามารถยกระดับการป้องกัน การปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานขึ้นมาได้ สุดท้ายปัจจัยแห่งความสำเร็จ กระทรวงแรงงานเชื่อว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานก็คือการบูรณาการความร่วมมือในระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและองค์การแรงงานระหว่างประเทศ สอง งบประมาณในการดำเนินการเป็นส่วนที่จะสำคัญในการใช้เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหา สาม ความเชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการคัดแยกผู้เสียหาย รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องการบังแรงงานบังคับและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และที่สำคัญก็คือการจัดทำคู่มือแนวปฏิบัติเพื่อการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อแนะของ Tip Report ในปีนี้ในข้อที่หนึ่ง เรื่องของแนวทางการดำเนินการตามมาตรา หกทับหนึ่ง แห่งกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ กระทรวงแรงงานขอจบการชี้แจงแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ